ขึ้นในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 นี้รอ เศียรหลวง ปู่โต๊ะอินทสุวรรณโน สรุปได้ว่า ในช่วงนี้ทางวัดบางน้ำชนของเรา ได้จัดให้มี กิจการงาน ขึ้นในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ก็ขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลาย มาร่วม แสดง มาร่วมบุญร่วมกุศล ด้วยการ รอ เศียรหลวง ปู่โต๊ะอินทสุวรรณโน ซึ่งเป็น พระอุปัชฌาย์ของอาตมาภาพ ก็ ท่านทั้งหลายที่มีเวลาว่างสมควรก็ขอเชิญ มาร่วมบุญร่วมกุศลในคราวครั้งนี้ โดยทั่วกันเพื่อจะได้เป็น บุญเป็นกุศลสืบต่อไป ได้เป็น สิ่งที่ถาวรและวัตถุที่เป็นที่กราบไหว้ ของศิษยานุศิษย์โดยทั่วทุกกันทุกท่านเทอญ